ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดโปงแผนกัมพูชาค่ะแอบขนเสบียงจากไทยแฉภาพทหารเขมรเร่งสร้างทางลับขนอาวุธหนักจ่อไทยค่ะ เปิดโปงแผนกัมพูชาค่ะแอบเร่งขนเสบียงจากไทยเจอกองกำลังบุรพารวบคาด่านค่ะแฉภาพทหารเขมรเร่งสร้างทางลับฐานทัพแห่งใหม่เตรียมขนอาวุธหนักจ่อไทยค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเวลา แปดนาฬิกานะกองกำลังบุรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสอง กองพันทหารม้าที่ สามสิบ และเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ด่านกักกันสัตว์สระแก้วค่ะได้ร่วมกันลาดตระเวนในพื้นที่และตรวจพบสินค้าบริโภคจำนวนมากถูกซุกซ่อนอยู่ในไร่อ้อยบริเวณชายแดนบ้านหนองปลือหมู่ที่ เจ็ด ตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะสินค้าที่พบก็ประกอบด้วยนมผงนะน้ำกระเทียมดองค่ะน้ำตาลกรวดแล้วก็ไส้ขมนะซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตซึ่งจากการตรวจสอบค่ะไม่พบผู้แสดงตนเป็นเจ้าของค่ะคาดว่าสินค้าเหล่านี้ถูกนำมาซ่อนไว้เพื่อเตรียมลักลอบนำออกนอกประเทศไปอย่างกัมพูชาค่ะซึ่งกำลังเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงในตอนนี้นะคะแล้วก็การลักลอบนำอาหารออกนอกประเทศเช่นนี้จึงเป็นการซ้ำเติมวิกฤตดังกล่าวค่ะให้หนักยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานงานกับด่านศุลกากรอรัญญประเทศค่ะเพื่อตรวจสอบและนำสินค้าทั้งหมดไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะในขณะที่ทางเพจ China Report ASEAN Thailand ค่ะได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นที่ว่าทำไมกัมพูชาเร่งเปิดด่านนะโดยเป็นการวิเคราะห์แบบพิชัยสงครามซุนจื่อที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะโดยได้ระบุข้อความเอาไว้นะบอกว่าพิชัยสงครามซุนจื่อค่ะเป็นตำรายุทธศาสตร์การทหารหรือเป็นตำราพิชัยสงครามของจีนนะซึ่งเขียนขึ้นเมื่อราวหกร้อยปีก่อนคริสตกาลนะโดยซุนจื่อค่ะนักยุทธศาสตร์คนสำคัญในยุครณรัฐของจีนค่ะวันนี้เราลองมาดูกันว่าจากมุมมองของพิชัยสงครามซุนจื่อเนี่ยทำให้กัมพูชาถึงเร่งเปิดด่านชายแดนนะก็คือหนึ่งค่ะสงครามคือเรื่องใหญ่ของรัฐนะแล้วก็ใส่วงเล็บไว้บอกว่าบทที่หนึ่งแผนการการค้าชายแดนคือเส้นเลือดใหญ่ถ้าปิดนานเศรษฐกิจปั่นป่วนรัฐบาลกัมพูชาก็สั่นคลอนนะคะสองกลยุทธ์สูงสุดคือชนะด้วยปัญญาค่ะรองลงมาก็คือชนะด้วยการทูตที่สุดท้ายคือรบด้วยกำลังนะคะก็คือบทที่สามยุทธวิธีรุกค่ะกัมพูชารู้ว่ารบตรงๆสู้ไทยไม่ได้ค่ะเลยใช้การเมืองและการทูตบังคับให้ไทยเปิดด่านค่ะสามใช้เสบียงจากศัตรูบทที่สองการทำศึกค่ะของกินน้ำมันวัสดุกัมพูชาต้องพึ่งไทยนะคะปิดด่านเนี่ยของขาดทันทีต้องเร่งเปิดนะคะสี่ค่ะประชาชนสำคัญที่สุดค่ะรัฐชาติรองลงมาผู้ปกครองสำคัญน้อยสุดนะซึ่งเป็นแนวคิดจากซุนวูและเหม่งจื้อค่ะประชาชนแรงงานกัมพูชาต้องทำงานรักษาเรียนในไทยนะถ้าปิดด่านเดือดร้อนรัฐบาลก็โดนด่าอยู่ไม่ได้นะห้าค่ะสงครามที่ยืดเยื้อทำให้เสียพลังต้องรีบตัดสินค่ะก็คือบทที่สองการทำศึกนั่นเองค่ะ ยิ่งยืดเยื้อนะกัมพูชายิ่งเสียหายต้องรีบเปิดด่านค่ะ หก ค่ะชนะโดยไม่ต้องรบนะซึ่งเป็นยุทธวิธีรุกนะใช้เสียงจากอาเซียนบวกกับความเห็นใจนานาชาติกดดันไทยให้ยอมเปิดโดยไม่ต้องยิงปืนนั่นเองค่ะในขณะที่ทางเพจชุมชนคนสุรินทร์ค่ะได้โพสต์ข้อความนะแล้วก็ภาพเนี่ยที่ระบุว่ามี TikTok ช่องหนึ่งนะก็ลงคลิปทหารเขมรค่ะเร่งปรับปรุงเส้นทางแล้วก็เร่งสร้างฐานใหม่ด้วยนะซึ่งเป็นทางลับเนี่ยที่หลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เขาบอกว่าน่าจะมีการปรับปรุงเส้นทางนะเพื่อขนอาวุธหนักเนี่ยมาจ่อที่ชายแดนไทยนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
កម្មភាពធ្វើផ្លូវផ្លូវ។
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
และผู้เป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ